วันนี้แจงก็มีเมนูพิเศษมาแจกกันอีกแล้ว พอดีว่าแจงเห็นเมนูหนึ่งในเซเว่นตอนนี้กำลังฮิตมากเลยนะคะ เป็นแบบเขาเรียกว่าซีรีส์บลูเบอร์รี่ crumble ที่จะมีสีม่วงๆสีชมพูฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งน่ารักมาก ก็เดี๋ยวแจงจะมาแกะสูตรในฉบับชงเก่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าส่วนผสมมีอะไรบ้าง ส่วนผสมแรกนะคะก็จะมีตัวซอสบลูเบอรี่เป็นไซรัปเข้มข้น มีนมเปรี้ยวบีทาเก้นแล้วก็มีนมผสมนะคะ มีนมสด และก็มีตัว crumble แต่ว่าตัว crumble เนี่ยหาซื้อยากมากเลยนะคะ แจงก็เลยใช้เป็นแครกเกอร์แล้วก็เอามาบดละเอียดแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปลงมือทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาผสมตัวนมบลูเบอรี่กันก่อน 16 ออนซ์แจงใช้ตัวนมผสม 20 ml ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเราทำ 16 ออนซ์ก่อนดีกว่าเพื่อนๆจะได้ไม่งงนะคะ แล้วก็ตัวนมสดนะคะใช้ 20 เหมือนกันเลยค่ะ และตัวซอสบลูเบอรี่หรือไซรัปบลูเบอรี่เข้มข้นตัวนี้นะคะ ใช้ 20 ml เหมือนกันเลยค่ะ สูตร 22 ออนซ์แจงจะใช้ตัวนมผสมเฟรปเป้นะคะ 30 ml หรือ 1 ออนซ์นั่นเอง นมสดเมจิค่ะ 30 ml นะคะ ซอสนะคะบลูเบอรี่อีก 30 ml เช่นกัน จากนั้นค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน ก็จะได้เป็นตัวนมบลูเบอรี่แบบนี้นั่นเอง หลังจากเราทำส่วนผสมของนมบลูเบอรี่เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาแก้วเปล่ามาก่อน เพราะว่าเราจะเทตัวนมบลูเบอรี่ลงไปก่อน แล้วค่อยใส่น้ำแข็งทีหลังนะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำแข็งมันจะเปิดตัวซอสบลูเบอรี่นะ แล้วเวลาแยก layer มันจะไม่ชัดเจน จากนั้นก็เอาไปใส่น้ำแข็งเลยค่ะ โอเคค่ะ หลังจากเราใส่น้ำแข็งเรียบร้อยแล้วปุ๊บ เราก็บีบให้แบบมันเข้ากันนิดนึง จากนั้นค่ะ เราจะใช้ตัวนมบีทาเก้นนะคะ top ลงไปด้านบน 16 ออนซ์ เราจะใช้บีทาเก้นอยู่ที่ 75 ml นะคะ แล้วก็ 22 ออนซ์นะคะ ใช้นมบีทาเก้นอยู่ที่ 100 ml ค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เราจะท็อปปิ้งด้วยโฟมนมด้านบนนะคะ นี่ ฟึบโอเค และตกแต่งด้วย crumble หรือแครกเกอร์บดละเอียด นี่ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูบลูเบอรี่ครัมเบิลโยเกิร์ตดริงก์เย็น ฉบับชงเก่ง แจงทำแล้วลองชิมแล้วอร่อยมากๆนะคะ อร่อยแบบโคตรอร่อยอ่ะโคตรฟินเลยนะคะ แล้วก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ เมนูนี้คือการันตีเลยว่าอร่อยมากๆจริงๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ